ทีมงานด้วยครับทีมงานด้วย ที่สังพรหมจาริสุปทาคินังวนังสพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพรังมิสัพพโส อุคิตขะขปฏิหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปตังคุริมาระวันตังอิพรามได้อ่านองค์การจัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับของพี่สมคิด ชยันโต โพธิยาโมเลสกยาท่านปาธิยาอุ่นเพชรปราภรณ์ ท่านสรรเสริญโสธีชัยยะโสพลธนกิจสกุลนั้น ได้บำเพ็ญกรณีในการบวงสรวงในการสมโภช พระกิ่ง100 ปีขอสิทธิกรรมังการงานประดุงเพื่อบำรุงรักษาอย่าเลิศอย่าโรยลาขอให้สมประสงค์เถิดแลนาโอสิทธิการิยตถาคโตพระสันเพชรเผด็จมารมอดแล้วฉันใดขอให้ท่านประธานในพิธีท่านปฏิยาอุ่นเพชรวราภรณ์ท่านสมคิด โสพลธนกิจสกุลพร้อมทั้งคุณสุริโรจนาและทีมงานทุกๆคนทุกท่านที่มาร่วมกันในครั้งนี้นั้นให้ข้าแถวพ้นภัยพานฉับพลันเถิดนาโอสิทธิราโพนิรันตลังอีกราชลาภทุกสิ่งสรร เดี๋ยวใหม่ผมบอกว่าอนุโมทนาท่านร้องสาธุนะ อ่ะ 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 โอ้โหเลยนะเจ๊ 102ก็102ธนกิจ